ลูกน้องมาตรวจอะ ผึ้งก็แบบเดียว
สวัสดีครับ
ตรวจก่อนว่ารังมันเหมาะ
นี่เอาบรรยากาศผึ้งมาสำรวจ
เลย
ฮังครับ มาสำรวจโกน น่าจะยังมาบ่หมดนะ
ห้าผึ้ง
นี่เป็นโกนที่อยู่บ้านครับ
เล่นบอลกันไหม
นี่ก็หนึ่งโกนแล้ว อยู่มาเมินแล้วครับ หลายเดือนแล้ว ฮังใหญ่แล้ว อันนี้กำลังมา
เล่นบอลแบบทีเดียวสองลูกนี้ เล่นบอลกันไหม
มันอยู่ตั้งไว้ตอนหลอกเข้านะครับ
เพิ่งมาก่อนเหรอ
ตั้งไว้ที่ยุ้งฉางนี่ เป็นโกนผึ้งที่แปลงไว้ปีแล้วครับ
เฮ้ย เพราะรังมันอยู่ใกล้ๆ เหรอ
นี่ได้ยินเสียงนะ ตอนแรกก็บ่ฮู้ครับ
บี
เดี๋ยวรอดูว่าจะเข้ามาตอนไหน ตอนมานี่จะมานักอยู่นะ นี่สำรวจนะ น่าจะสำรวจ
เวทมาเล่นบอลกัน เล่นบอลแบบสองลูก เวทมาเล่นบอลกัน อย่าดีน้อง
นี่เป็นโกนเป็นรังที่ใจ๊อะหยังวะ ปืนลมครับ ยิงเอา มันก็เลยบ่ค่อยแนบสนิทนะ แต่ว่ามันจะดีตอนหน้าฮ้อนครับ
หรือกว่าลูกฟุตบอลนี้ก็ได้
หน้าฮ้อนมันจะระบายอากาศได้ครับ เดี๋ยวรอดูว่ามันจะเข้าตอนไหน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเหมือนกันนะครับ มาแล้วครับ ผึ้งมาแล้วครับ โอ้โห เป็นหมื่นๆ ตัวแล้วครับทีนี้
โอ้ ครับ
มาแล้วครับ
ยังโหด โอ้ย ยังโหด
บรรยากาศผึ้งจะเข้าแล้วครับ
เฮลิคอปเตอร์เลยครับ
แล้วไหนอะนางพญา
นี่ครับ
พ่อแล้วไหนนางพญา
ฟังเสียงไปก่อนก็ได้
มาแล้วครับ เฮลิคอปเตอร์มาแล้วครับ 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 มาแล้วครับ มาแล้วครับ เป็นฝูงเลยครับ เฮลิคอปเตอร์
นี่ครับ
เฮลิคอปเตอร์เป็นฝูงเลยครับ
ตอนนี้ก็เดือนกุมภาครับ ผึ้งก็ยังเข้าอยู่
โอ้โห ไม่เคยมีรังที่จะอยู่ได้นะครับ
เพราะรังนี้เดียวจะเข้าได้เหรอ
มันก็คงมีรังที่อยากไป
นี่ครับ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มาเป็นเฮลิคอปเตอร์มาเป็นเฮลิคอปเตอร์มาเป็นเฮลิคอปเตอร์
นี่ครับ บรรยากาศ
เฮลิคอปเตอร์ฝูงแมงวันมาแล้วครับ
ก็จะ ตื้ออึ้งเป็นธรรมชาติของเขาครับ เวลาผึ้งเข้า ใช้เวลาสักพักหนึ่งครับ
มัน
เดี๋ยวดูว่านางพญาจะชอบก่อน แต่ตอนนี้ผึ้งงานก็ทยอยเข้าแล้วครับ
นางพญาเข้าไปแล้วเหรอ
พ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน ผึ้งบางส่วนก็จะมาคอยพักตามต้นไม้ครับ
พ่อ แต่ว่ามันมาเป็นฝูงแมงวันเลยอ่ะ
ใช่
พ่อมาเยอะกว่า
ราเมนมาเยอะอีกอะ
<laughs>
ตลกอยู่นะคะ
อันนี้คือช่วงเวลาของ การทยอยเข้าครับ เข้าหัง
แต่ว่านอกบ้านไม่เคยมีผึ้งมาก่อนเลย
เข้าโกนครับ
อ่ะ พวกที่สวนกาแฟมันก็เข้าแบบนี้เหรอ โอ้ my god
พวกทำไมเขาไม่ต่อยเราอะ
ไปกิ๊ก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 
ค่ะพูดดีๆไปดี
ไปกิ๊กไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้
โอ้ เขาไปดูดิเกาะเต็มรังเลย
ไปทางนี้ไปทางนี้ไปพวกเราไปไป
เขาไปเกาะเต็มรังเลย
นางพญาอยู่ไหนเรามาหู้แล้วครับ เพราะว่า
ไปไปพึ่ง
เขาจะทยอยเข้ากัน
ไปเร็วไปไปทยอยเร็ว
ไปหมด
ทยอยให้หมด
อาจจะบินมาไกลอยู่เพราะว่า
ไปหมดแล้วไปหมดไปหมดต่อข้างหน้า
ผึ้งบางตัวก็อ่อนล้าก็พักครับ พักตามต้นไม้ เกาะพัก
ไปหมดไปหมดไปหมด
เขาอาจจะมาสำรวจรังตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่เราไม่เห็นไง
ว้า
โอ้
ใช่ นี่เขาก็มาเกาะตาม โทรศัพท์นี่เห็นไหม
เฮ้ยเขากอดโทรศัพท์พ่อด้วยเห
ไป
เขาจะเกาะตามต้นไม้เขาเหนื่อยไง
รอ
เขาบินมาไกล เขาก็จะพัก ลักษณะผึ้งที่บินมาไกล
ไปหมด
เห็นไหม
Oh my god my god
เข้าเสร็จหมดแล้ว เห็นไหม แสดงว่านางพญาถูกใจอยู่ครับ
นางพญาถูกใจ
ใช่ เขาเข้ากันหมดเลย ถ้านางพญาไม่ถูกใจบางทีเขาจะเกาะอยู่ข้างนอก เป็นกลุ่มใหญ่ๆอยู่ข้างนอกนี่ เขาจะไม่เข้า
เขาจะไปหารังใหม่
บางทีเขาไม่ชอบปุ๊บเขาก็จะหนีไปที่อื่นเลย อันนี้เขาถูกใจอยู่
หอย นี่เขาถูกใจจัด จะมาเกาะหนูไหมเนี่ย
เข้าไปหมดแล้วครับ อะไรนะ
จะมาเกาะ
มันเกาะกินเหงื่อมันไม่
ตัวหนูไหมเนี่ย
ไม่เกาะหรอก
ได้
ผึ้งงานเขาจะตามกลิ่นของนางพญาของเขาเข้าไป
นางพญามันเหมือนเข้าไปแล้วนะหนูมองไม่
เข้าไปแล้ว
ว่าทำไมมันเกาะเต็มรังเลยอะ
ตอนนี้นางพญาเข้าไปแล้ว
นางพญาน่าจะนำหน้านะ
นางพญาเข้าไปแล้วล่ะ
นางพญา
มีผึ้ง อาจจะมีผึ้งตัวผู้ตามมาครับ นี่
พ่อไม่กลัวต่อยเหรอ
ผึ้งตัวผู้ เห็นไหมผึ้งตัวผู้จะไม่มีเหล็กใน จะเป็นตูดสีดำๆเนี่ย
เออเวทมันเกาะ
เขาจะบินตามนางพญามาอยู่
หัว เวทอะ มันเกาะหัวเวทอะ
ผึ้งที่บ้านนี่ก็จะมี
ไปแล้ว
หางข้ามปีอยู่หนึ่งหางครับหนึ่งโกน
น้องไม่เห็นจะรู้สึกเลย อ๋อ
คิดว่า
มันเอาเหงื่อน้องไป
อาจจะ
นี่แมงวัน
กิน
เป็นผึ้ง
น้องรู้สึกเหมือนเพิ่งไปกินเหงื่อลงนะ
ของที่บ้านนี่นะครับ แยกออกมา
แมงวัน
เพราะว่าหันผึ้งตัวผู้
เป็นตัวผู้ทำไมไม่มีเหล็กในอะพ่อ
เนี่ย
อายุเขาสั้นเขาไม่ได้มีหน้าที่ในการ
ต่อย
หาน้ำหวานเขามีหน้าที่ในการขยายพันธุ์เท่านั้นเอง อายุประมาณ 2-3 เดือนเขาก็ตายแล้วผึ้งตัวผู้อ่ะ
ผสมพันธุ์สัตว์เขาตายเลย
พ่อแล้วตัวผู้จะเข้าได้ไหมเนี่ย
ใช่ ได้เขาเข้าได้
แต่ทำไมเขาก่อนนอกรังนะ เขาเข้าไม่ได้เหรอ
หางนี่ อายุประมาณ4 เดือนครับ ก็จะมี รวงหลังอยู่ 4-5 รวงนะครับตอนที่ผม
นี่
มัน
เปิด
จะเป็น
จะมีตัว
เช็คดู
ผึ้งโพรงไหมครับ
สูงๆด้วยอ่ะ น่ะ
อืม
ไปแล้วครับ
อืม
พ่อที่เป็นผึ้งโพรง
ใช่
นั่นบินออกมาเลยครับบินยังไม่เข้าเลย บางตัวบินรอบเลยครับ
โครงสร้างของรังนี่ก็จะเป็น ไม้ครับไม้เนื้อแข็งแต่ว่าไม้ปื้นนี่ผมจะใช้เป็น มันจะเป็นคล้ายๆครับ ไม้อัดเนาะ ไม้อัดโต๊ะญี่ปุ่นนะครับนี่ผมเอามาตัดแล้วก็มาต่อกัน ส่วนไม้โครงสร้างมันนี่จะเป็น ไม้เนื้อแข็ง
แต่ว่า
ไปถอยออกมา
หลังคามันมีตะปูครับระวังให้ดีนะเจ้าพวกผึ้ง
ไม่เป็นไรหรอก แสดงว่าเขาถูกใจเขาบินเข้าหมดเลย
ทำไมนายไม่สำรวจรังอื่นด้วยล่ะ
ที่สวนก็จะได้อยู่ประมาณ 12-13 โกนได้อยู่
ฮู้ทำไมนายถึงไม่สำรวจรังอื่นนะ
รวมถึงที่บ้านก็น่าจะ 16-17 โกนน่าจะได้อยู่
มันมีอีกหลายรังแกต้องสำรวจก่อน
ว่ามันจะไปหาดอกไม้ที่บ้านดูไหม
เขาจะพักก่อนเขาจะพักสักแป๊บหนึ่งแล้วก็จะเริ่มออก
อ๋อ
เก็บน้ำ เก็บน้ำเก็บเกสรเก็บน้ำหวาน
น้ำอยู่ไหน
ที่บ้านผมมันจะอุกหน่อยนะผมจะปล่อยให้มัน
ไข่ น้ำขี้มูก
มีหญ้า
เวท
อย่างนี้เกิดขึ้นครับ
ให้พวกนายไป
จะบ่เหมือนบ้านคนอื่น
สำรวจรังอื่นบ้างสิ
บ้านคนอื่นเขาจะพ่นยาเนาะฉีดยากัน
มันมีอีกหลายรังเลยนะ ให้อย่าปิดหน้าฉันสิ
นี่ก็จะปล่อยให้มันอยู่
เจ้าพวกผึ้ง
ตามธรรมชาติไปครับ
นายใช่เตือน
ฉันปิดเองฉันเป็นโจรนะเฟย
เจ้าพวกผึ้งนายต้องไปสำรวจรังใหม่ด้วยนะมันมีอีกหลายรังเลยนะ
พ่อทำไมผึ้งที่เหลือมันยังไม่เข้าไปเลยอ่ะ
เขากำลังหาทางเข้าไงเขาสำรวจหมดแหละสำรวจทุกอย่าง ที่อยู่รอบๆรังของตัวเอง สำรวจว่ามันปลอดภัยจริงๆเขาถึงจะพากันเข้าไปข้างใน
นาย ระวังจริงๆนะเพราะต่อมันรู้ด้วย
เห็นไหม
อ๋อแถวนี้มีไหมอ่ะ
นี่คือช่วงเวลาของผึ้งเวลาเขาเข้ารังเขาจะบินมาแบบเยอะมากๆอันนี้ถือว่ายังไม่เยอะเท่าไหร่ มันยังมีเยอะกว่านี้อีกที่พ่อเคยเห็นนะมันจะเยอะมากๆเลย
เยอะเยอะเยอะกว่าราเมนมาเยอะ
ใช่ อันนี้จะเป็นผึ้งที่แบบ เขา
เหลืออีกสองตัว
แยกรังมาจะไม่ใช่ผึ้งที่แบบย้ายรังแบบยกรังมา
ฮะเขายกลังมาแล้วเอามาใส่เหรอ
ใช่เขาจะยกมาแบบทั้งฝูงของเขาเลยทั้งกลุ่มของเขาเลยออกมาทั้งหมด
อันนี้ยังไม่ ทั้งกลุ่มเลย
ใช่อันนี้เขาแค่เหมือนเป็นผึ้งแยกออกมาไม่เยอะเท่าไหร่
เขาจะลองมาสำรวจก่อน
ใช่เขาจะดูว่าข้างในอ่ะปลอดภัยจริงๆเขาถึงจะอยู่เข้ามาอยู่
แล้วข้างในหลังไม่มีตุ๊กแกหมอพ่อ
ไม่มีแล้ว ผึ้งเขาเข้าไปหมดแล้ว
อ๋อ เพราะว่า
เฮ้ยโรงเรียนเพิ่งมาเก็บเกสร
ใช่ เขาจะบินหาเกสรในบ้านเรานี่แหละเยอะ ตอนนี้ก็
ทำไม มันใช่ผึ้งตัวเดียวกันเหรอ
ในบ้านนี่ก็จะมีอยู่สามโกนนะครับ
ก็ดูแล้วตลกไหม
เข้ามาอยู่สามโกนละแล้วก็
ตะลุยยังไงนี่
ช่วงนี้มันจะมี
นี่
ดอกมะม่วงครับ
ดำๆอ่ะ
ในบ้านจะมีดอกมะม่วง
เดี๋ยวพี่จะทำให้มันดับเอง
ต้นมะม่วงมันกำลังออกจ่อเนาะผึ้งตอนเช้าๆผึ้งจะไปเก็บ
อู้
น้ำหวานดอกมะม่วง
ถ้ามันมาแบบไปอยู่ครับมันยกหลังมาทั้งบ้านเลย
ทำไม
แล้วก็ใกล้ๆนี่ก็จะเป็น สวนปาล์มน้ำมันครับ
มันยังไม่อพยพนะครับมันแค่มาสำรวจครับ
เดี๋ยวช่วง
พ่อแล้วมันจะไม่มาแย่งรังมันเหรอ
สำรวจเสร็จแล้วมันจะมาตัวกันแล้วครับ
เข้าแร่งพดก็ผึ้งก็จะไปเก็บเกสรเข้าครับ
มันบอกว่ามันจะไปแล้ว
นี่ละ
ขี้เกียจ
เขาก็จะอยู่แบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าล้ว
พ่อมันออกมาแล้ว
งบ่ขาดเนาะถ้าล้วงลังบ่ขาดก็จะอยู่เป็นปีๆนะครับข้ามปีก็อยู่ เพราะว่าที่บ้านนี่ เลี้ยงในกระถางปูนครับกระถางบัวนะ
โอ้ย
2 ปีนะครับ
ว่ามันจะมากี่โมง เราจะคัดแยกออกมาก่อน
เข้าไปหมดแล้วตอนนี้นะ
พูดปลาสังเลย
พ่อแล้วข้างนอกคืออะไร
ตอนนี้เขาก็จะเข้าไปอยู่ข้างในเกาะกันเป็นกลุ่มตรงนี้
หนูอยากให้มีที่แอบดูจัง
อันนี้จะเป็นแบบเปิดฝาข้างบนเวลาเราจะเช็คดูเราก็จะเปิดฝาข้างบนแต่ถ้าอย่าง เราอยากจะเช็คดูรวงรังข้างในใช่ไหมเราก็แกะฝาข้างออก แล้วก็ยิงน็อตใส่ทีหลังก็ได้ อันนี้พ่อใช้เป็นแม็กตะปูยิงไว้ มันเปิดง่าย เดี๋ยวพอรวงรังเขาโตขึ้นเราจะเช็คจากด้านข้าง
พ่อทำไมเขาทยอยกันออกมาแล้วอะ
เอามาเฝ้ารังเห็นไหมเขาจะเป็นเหมือนทหารชุดนี้จะเป็นเหมือนทหารคอยเฝ้ายาม
เขาจะ อ๋อ ชุดนี้เป็นทหารเฝ้ายามเหรอ
เฝ้ายาม
เฝ้ายาม
เออ
พ่อนี่คือพึ่งทหารเหรอ
ใช่ เขาจะบินสำรวจ ผึ้งที่จะไปหาอาหารก็จะบินสำรวจรังก่อนว่ารังอยู่ตรงไหน เขาจะจำไว้เหมือนเราตั้ง GPS ไว้ว่ารังเขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เสร็จแล้วเขาก็จะบินไปหาอาหาร เขาจะมองทิศ
นี่คือกลุ่มทหาร
มองดวงตะวันว่ารังของตัวเองอยู่ในทิศไหนทิศไหน เขาจะบินไป
พวกแล้ว
เขายังมาไม่หมดเลยเนี่ย เขายังบินมาเรื่อยๆเนี่ยเขาตามกลิ่น
เฮ้ยหนูเหมือนเห็นต่อ
นางพญาของตัวเองมา
เหมือนต่อ
ไม่ใช่หรอ
พวกแล้วฮอตมันจะมาแย่งรังไหม
ตัวอะไร น่ะตัวสองมันจะมีวงกลมติดกันสองอ่ะน่ะ มาน่ะ
ไม่ใช่หรอก
น่ะตัวอะไร
แตนมั้งแตนตัวเล็กๆมั้ง
โอ้สู้ผึ้งไม่ได้หรอก
ไปเลย
พ่อสู้ผึ้งไม่ได้หรอเจ้านี่อ่ะ
ชิวชิว ชิวชิวไปเลย
ครับคลิปนี้ก็ฝากกันไว้ประมาณนี้นะครับ
ชิวชิว
เดี๋ยวให้ดู หางตั้งลุ่มนี่
อยู่เป็นกี่ปีแล้วรังเนี้ย
เฮ้ยเขาแบบพึ่งมันจะตื่นแล้วอ่ะ